สวัสดีครับกาลายเรนเจอร์วันนี้เดี๋ยวจะมาลุยด่านพิเศษกันนะครับ ว่าปรับเปลี่ยนใหม่แล้วมันจะยากง่ายขนาดไหน หรือว่าไม่ปรับภายในอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ล่าสุดไปลุย PVP มาแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ระยะของไอเทมมันสั้นลงมากเลยครับ แต่ก่อนจะอยู่ประมาณสิบกว่าวิเลยใช่ไหมประมาณสิบวิแล้วกัน ตอนนี้จะเหลือแค่ครึ่งเดียวครับประมาณครึ่งเดียวห้าวิได้ คืออย่าเผลอแล้วกัน ที่น่ากลัวคือจังหวะที่โดนพายุพัดนะครับ เข้าหาป้อมเราใช่ไหมเราบางทีเราก็จะกดโล่แล้วก็นั่งชิวๆไปแล้วโล่หมดแล้วค่อยพัดกลับ อันนี้ไม่ได้เลยครับเพราะเขาพัดกลับมา ที่จริงเราจะพัดกลับไปเลยก็ได้นะ เออว่ะไม่จะติดโล่ทำไม ถ้ากลัวบ้านแตกก็ติดโล่ ก็อย่างทีมผมก็ยังใส่ตัวตีป้อมแซมไปในทีมนะ คือถ้าเผลอก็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 เจอกันอะ <laughs> ก็บ้านแหกอะฉะนั้นก็ระวังหน่อย แต่สู้แล้วก็สเต็ปเดิมๆก็ได้ครับ แต่พวกตีป้อมก็จะเหนื่อยขึ้นนิดนึง มันก็วนไปวนมานี่แหละครับ ก็ก่อนหน้านี้ไอเทมต่างๆ ในเกมมันค่อนข้างจะไร้ค่าใช่ไหมไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ อะไรบ้างอะ missile อย่างเงี้ย missile บ้านก็ห่วย อ่ะ อันนี้ก็มาปรับให้แรงนะ วิธีเล่นแบบยื้อแล้วพัดกลับแล้วตีป้อมใช้ได้นะครับ เซตนี้ใช้ได้เลย ยังใช้ได้อยู่แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึง คือเหมือนว่าเขาจะวัดกันด้วยทีมมากกว่า ฉะนั้นใครมีทีมที่ดีก็น่าจะได้เปรียบเยอะกว่าในการชนกันตอนแรก คือเราจะปกติเราจะชนให้เขาใช้ไอเทมให้หมดหมดไปก่อนใช่ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเราค่อยจะแบบเล่นแบบช้าๆ ดึงเกมไปเรื่อยๆ แต่คราวนี้มันแป๊บเดียวครับ ไอเทมมันอยู่แป๊บเดียว ฉะนั้นเวลาจะปิดเกมก็รีบปิดเลย แค่นั้นเองตัดสินใจให้เร็ว หรือถ้าสเต็ปได้ก็ไม่ยากกว่าเดิมหรอก โอเค จัดทีมไปลุยกัน ด่านนี้เหรอ ตัวใหม่เดี๋ยวจะมาคืนนี้นะ ก็เท่าที่ดู skill ก็โอ้โหผิดหวังว่ะ <laughs> ผิดหวัง คือไอ้ตัวที่เสีย เสียเสียเสียตังค์อะที่ต้องเสียตังค์เสียบี้เปิดอะ skill เก้าเก้าไม่มีเลยครับ skill เก้าเก้าไปอยู่กับตัวฟรีเจ็ดดาว ตัวที่มันพอล่าได้นะนะ ล่าตามด่านได้ซึ่งเราก็ไม่ได้อยู่ดีอะช่วงนี้เมื่อคืนก็เล่นแต่ด่านนี้ชื่อด่านอะไรลืมละเนี่ยผมจะเปิดได้ไหมเนี่ย ตัวเต็ม รีบเก็บเลเวลแล้วกันนะ เออ เล่นในนี้เสียมันก็จะสั่นๆนะ ขออภัยครับ นี่เป็น ไอ ดี หลักครับ เล่นบน Nox เนี่ยเนี่ยไล่เก็บไปตัวเนี่ยจะทำอยู่ ตัวใหม่ไม่ค่อยประทับใจมันเป็นตัวชนซะเยอะ ตัว limited มันชนสามตัวเลยมั้งแนวหน้าล้วนๆเลย ส่วน quest นี่ผมก็ทำแค่นี้นะไอ้ส่ง friend point ก็ไม่ส่งนะ ไป train ก็ไม่ train นะ คือได้แค่กบเขียวว่าขี้เกียจมานั่งกดขายอีกเสียเวลา เสียอารมณ์เสียความรู้สึก เออไปลุยกัน อันยากสุดเลยแล้วกันครับ เพราะเขาแจก ultra ยาวๆแล้วกดดูเองนะแล้วกันเนอะ เฮ้ย เราเอามงดีกว่าไหม เอามงดีหรือเปล่า มง มีเราจะมงไหม ไอออนมูนครับ ไม่มีตัว buff ก็มาล่าได้ครับ เอาไปใช้ใช้ เอาใช้ไปก่อนครับ แกะครับ ไม่มีตัวตีป้อมครับ ก็ใช้แกะได้ครับ ไม่ได้แย่อะไรครับ หรือเสือขาวครับ กลับมาอีกครั้งครับ แต่ที่หายไปคือกบแดงครับ หายไปเกลี้ยงเลยครับ อาจจะมาเป็นเสาร์อาทิตย์นะ เอ้ย ได้ไอ้นี่มานี่หว่า ปลาดุก เอาง่ายก่อนหรือยากก่อนดี แล้วผมก็พูดยาวนะ ก็ถึงจะเบื่อกันนะ <laughs> ผมไม่คิดว่าจะพูดยาวนะ ก็ผ่านไปห้านาทีแล้วครับ แม่อธิบายนี่หว่า ป่ะ ด่านอันนี้ก่อนแล้วกัน อยากได้ปลาดุกครับ ดูสิ ยากขึ้นไหม ปรับระดับความยากตามดาวนะครับ ยิ่งดาวด้านขวาก็จะยิ่งยากนี่แหละ ก็ยิงไม่ตายนี่ อ่ะ เรียกเพื่อน โอ้สบาย อ้าว แล้วก็ปรับการใช้ขนนกด้วยนะครับ กิ๊กคิก เอ้ย น่าเล็งว่ะ อ่ะ อีกสักเกมสิ ปลาดุกก็อยากได้อยู่นะ เอาไว้คอมโบตอนต้นเกมไง ชูก็ buff หลบ skill ปลาดุกก็ buff หลบหลีกตอนต้นเกมครับ มันติด skill ตั้งแต่ต้นเกมมาพร้อมกันเลย แล้วก็ให้ฉลามเราลุย ฉลามเราก็จะถึกกว่า buff พวกนี้จะหมดไป เล็งดูนะ มันจะได้ป่ะ ไม่ได้ มันเหวี่ยงหนี บ่นมาอีกแล้วนะ เสือขาวก็ยังอยากได้อีกตัวนะ ใส่สองทีม เอ้ย ทำไม ลดไปอ่ะ เพราะลงเมื่อคืนอะไรอย่างนี้ก็นับด้วยเดี๋ยว ไม่ มันไม่รีใหม่เลย อะไรวะ เออ ไม่ได้หวังมากอะไร โอ้สามสิบกันเป็นแถวเลยเว้ย ไอ ดี เพิ่งบอกไปที่คลิปที่แล้วนะครับ แหมไม่เข้าดูคลิปก็เซ็ง เซ็งเบย ว่าจบง่ายจัง ตัวตีป้อมครับ ยังไง ยังไงผมก็แนะนำไม่ใส่สักตัวนะ จะเล่นยื้อหรืออะไรก็เถอะ คือถ้าอยากชนะแบบสบายๆอ่ะ ก็ใส่ไปสักตัว คลิกคลิก เออ เอาอันลองก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ค่อยสบายใจเลย กลัวจะยากเวอร์ สิบสองนะ ได้เงินเท่าไหร่เอ่ย ไปดูกัน เออ อันนี้ฉากคุ้นๆ อ๋อใช่ โอ้โห สบาย เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ยากมาก เออ แล้วมีเกียร์ limited มาด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลไม่เพี้ยนไม่ไปนะ ก็ เครื่องแต่งกายครับ ชุดเกราะครับ มีหลบ skill มาให้แล้วครับ เปิดให้ได้แล้วกัน แล้วมีอันนึงที่ทั้งหลบ skill ทั้งต้าน skill อยู่ในชิ้นเดียวกันครับ คุ้มสุดๆครับ คลิกคลิก สรุปว่าด่านพิเศษไม่ได้ยากอะไรมากนัก อันยากสุดเลยแล้วกัน ก็ปรับให้มือใหม่ละมั้งให้พอสู้ได้ ไม่ใช่มีตัวประมาณนี้ก็ได้หมดแล้วครับ ตัวตีป้อมอะไรพวกนี้ผมก็สอนไปหมดแล้ว ไปแนวหน้าตายเลย ไม่ใช่ตัวตีป้อมเนี่ย ตัวตีหอคอยพวกเนี้ย ก็แค่หาสายว่องไวใส่ คลิอย่างแรงติดคลิเพิ่มติดคลิ คลิ damage เพิ่มพลังโจมตีก็ได้ เพิ่มโจมตีกายภาพไป แค่นี้ก็จบแล้ว เล็งสิ เฮ้ย ได้เงินเท่าไหร่วะ มันก็คงล็อกเหมือนเดิมเลยนะ อีกรอบอีกรอบเห็นตัวเลขเงินเยอะ ก็เห็นมันพอจังหวะปล่อยเมาส์อ่ะ มันเด้งไปแบบไม่เกรงใจเลยอ่ะ สักวันก็คงได้แหละ โอ้ยมาบอทมาตีแรงกว่าวะ ตัวใหม่เป็นตัวชนครับ ใครยังไม่มีตัวชนบางทีก็อาจจะรอได้ครับ คนพี่จำชื่อไม่ได้ว่ะ แต่ก็ลองหามาอ่านอยู่เหมือนกันนะ คนพี่สายอะไรสายว่องไวมันคนน้องสายสเตรนสายแกร่ง น้องมันเป็นมีแค่เศษเสี้ยวของวิญญาณผนึกอยู่ในชุดเกราะครับ โอเค โอ้สามแสนแล้วว่ะเฮ้ย เออดี รีบเล่น level up ด้วย สิบบีสามสิบพอดี หรือบี้ไว้เล่น รอบดึกดีไหมนะ ไปกดเล่นดีกว่า เนี่ยที่ทำไมต้องดองเงินไว้ครับ ก็จะได้มากดตรงนี้ไง ซึ่งไม่รู้จะมีประโยชน์หรือเปล่านะ เอาไปด้านหลังก่อน เกี่ยวกับแร่แล้วใช่ไหมแล้วก็ สำคัญ รองลงมาก็ Ranger Attack พลังโจมตี อันนี้มันรวมทั้งหมดเลยไง ทุกสาย เพิ่มเลือดให้ทุกสาย แล้วก็เพิ่ม ลด การโดน damage ให้สาย strength สายแกร่งนะ สายเลือด และเพิ่ม crit damage ให้ สายว่องไว ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้เลย อัพไปทำไมวะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทให้สายเวทตีสเปซแรงๆขึ้น เอ้ย โอ้โห ใช้ไปเยอะครับ ก็ยังเหลือ ลดเวลา cooldown ค่ามอนได้แร่เพิ่ม Tower เอช พี ไว้เท่าเดิม Missile Power โอเค เงินเริ่มลดแล้วครับ ทำไมเงินเยอะครับ สะสมด้วยครับ ลงเล่นทุกวันแล้วไม่ใช้ดูสิ มันจะเยอะไหม แต่สุดท้ายก็ต้องใช้นะ แต่ถ้าอัพเต็มอย่างเงี้ย กว่าจะขึ้นอีกเลเวลก็คงจะได้อีก สามสิบ ล้านแล้วมั้ง โอ้ย เลเวลเต็มแล้ว ขายก่อน บอส ไป ถูกใช่ไหมวะ ลิงไม่ใช้เออ กลัวกดผิด ช่วงนี้ยังเบลอๆอยู่ เออ ลืมเตือนอีกเตือนอีกรอบนึงครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เริ่มหนาวแล้วระวังด้วย พี่ก็รู้สึกป่วยๆแล้ว <coughs> คือวันนั้นนอนอะไรวะ นอนช่วงเย็น ก็จะตื่นก็ค่ำๆเลยอะ ตื่นมารู้สึกเจ็บคอทันทีเลย มันหนาวไง แล้วเราก็ นอนเพลินเลย อาหารที่เหลือ มันปรับให้ง่ายง่ายก็จนไม่น่าเล่นนะครับ รอนก็ร่าได้นะ โอ้ดีเหมือนกัน ใครอยากได้รอนลบบัฟ นี่ก็ตัวเป็นอุลตร้าเหมือนกัน มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันก็ไม่ทำสักทีครับ มันไปทำอะไรก็ไม่รู้ ทำแต่ตัว limited มาขายอย่างเดียวเลย ก็บอกแล้วถ้าจะทำทำเป็นตัว buff มาให้หน่อย นี่บ่นเยอะมั้งแม่งไม่ทำเลย ทำแต่ตัวที่ขายได้ โหโคตรขยะเลยว่ะ น้องเอ้ย แต่ก่อนจะมีกบแดงให้กดเล่นไง นี่เอาออกไปหมดเลยก็เสร็จ อันนี้ที่ลงก็มันได้ไอ้นี่สี่ดาวแล้วก็ตังเยอะเท่านั้นแหละ ไป และคลิปก็อาจจะออกช่วงบ่ายนะครับ บ่ายสามโมงเย็นพรุ่งนี้คลิปเปิดกาชา ตอนนี้ดู skill Ranger ตัวใหม่แล้วมันก็ ผิดหวังว่ะ กะได้ตัวแบบ skill โหดแบบจอมโจรคิดไงนี่มันก็ งั้นๆน่ะ ก็เก่งอยู่แหละแต่มันก็งั้นๆ คลิกคลิก อ่า อยากได้มากกว่านี้ไง แหมระยะมันแต่ละ skill มันแคบครับ แต่มันก็เก่งอยู่แต่มันแคบ แถมยืนหน้าด้วยไง ถ้าจะคิดก็ยืนหน้านะ เรื่องมากเองอะแต่ยังไงก็คงเปิดครับแต่อาจจะไปเน้นเกียร์ อย่างว่าครับเกียร์ เพิ่มหลบ skill กลับมาแล้วในส่วนชุดเกราะ แล้วเหมือนใส่ในส่วนเครื่องประดับมีต้าน skill ให้ด้วยซึ่งปกติไม่เคยมี เหมือนจะให้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนะทองก็เยอะขึ้นครับ สามดาวก็เยอะขึ้นครับโอ้โหสุดยอดเลยอะไรก็ดีขึ้น ไอออนมูนไอออนมูนควรใช้ไหมควรทำเพิ่มไหมถ้าไม่มีก็ทำสักตัวครับล่าเอาสักตัว ช่วยในช่วงต้นได้ครับแต่ช่วงหลังๆมันก็ตามราคาของฟรีเอาอะไรมาก คือ buff มัน buff เบากว่าชาวบ้านไงมันเป็นตัว buff ตัวแรก แล้วระยะแคบ มี skill ultra ก็ buff แค่เพิ่ม defense ก็งั้นๆน่ะ ป้องกันอะไรไม่ได้เลย โดน skill ไปก็ตายอยู่ดีครับโอเคจบหมด สรุปว่าด่านไม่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 ได้ยากขึ้นครับใครที่เคยลงผ่านแล้วก็สบายๆของรางวัลเหมือนจะแรงๆขึ้นด้วย ผมไปย่อยก่อน ต้อง เคลียร์พื้นที่เอ๊ะย่อยนอกรอบก็ได้นี่หว่านะ ต้องมาทำอวดด้วยหรือไง อ่ะส่งตัวไปไหนไปช่วยเพื่อนดิสี่ตัวนี้แล้วกัน กิลเลตดิ เปิดดูไปเปิดดูก่อน ไม่ค่อยได้ตีหรอกครับ ขี้เกียจนั่งเฝ้าแล้วตั้งแต่ติด Overwatch เนี่ยไม่มีอารมณ์ไปทำอย่างอื่นเลย มันต้องอัพโหลดนู่นนี่นั่นด้วยไง อัพโหลดยังยังไม่เสร็จเลยนะ อยากกันเนี่ยคลิปเนี่ยสิบห้านาทีใช่ป่ะ ถ้าไปอัพโหลดก็ประมาณ ยี่สิบนาทีเสร็จ แต่ Overwatch มัน ภาพมันคมชัดกว่าอะไรกว่าก็ คลิปยาวประมาณครึ่งชั่วโมงมากกว่านี้สอง สองเท่า ใช้เวลาอัพโหลดสอง สองชั่วโมงคลิปครึ่งชั่วโมงอัพโหลดสองชั่วโมง ลืมโลกไปเลย ลืมไปเลยอ่ะดู PVP กันสักหน่อยแล้วกันนะ คนที่ได้แต้มเจอแล้วกัน สเต็ปก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเล่นสายยื้อนะ สายตีป้อมถ้าทางจะยากขึ้นแล้วครับ น่าจะยากจริงๆ แต่จัดทีมแบบผมยื้อด้วยตีป้อมด้วยก็น่าจะ โอกาสพลาดก็มีไง <laughs> ระวังด้วยแล้วกัน เนี่ยยื้อได้ครับ เดี๋ยวมันบอดใช้ item นะ item มันจะไม่อยู่นานเหมือนเดิมไง คือแต่ถ้า มี item ก็ยังดีมีประโยชน์อยู่ เพราะถ้าจะมาชนกันอย่างเงี้ย ยังไงเราก็ไม่มีทางชนะเขาอะครับ เนี่ยแช่แข็งแล้วนะ แป๊บเดียวครับ เห็นป่ะ อยู่ที่เราว่า ซูเปอร์ หมดแล้ว เราก็น้อยเหมือนกันไง เราก็จะใช้ก็จังหวะดีๆหน่อยแล้วกัน คือมีเหมือนไม่มีเลย เขาพัดครับโหเขาใช้ครบเลย เนี่ยเราก็ติดโล่อะ เสร็จแล้วต้องพัดกลับครับ รอไม่ได้ครับ นี่ missile ต้องพร้อมอ่ะ คือถ้าเขาเล่นเกมเร็วแบบใช้ item เร็วๆตั้งตั้งแต่ต้นอ่ะอาจจะแพ้ก็ได้ มันเป็นตาที่เกือบแพ้เหมือนกัน คือกลายเป็นว่าทีมต้องแกร่งแล้วครับ ยากไหม ยากอยู่นะ ดูเกมได้กันครับ คือบอทมันก็ชอบแช่เราหน้าป้อมแล้วยิงมิยิงมิ missile ใส่อะน่าเบื่อ ตัวใหม่มาผมไปน่าทำ ชูมาสเตอร์ดีกว่ามั้งไอดีนี่ คือตัวชนแบบทำไปแล้วไงขี้เกียจรอแล้วไง คือถ้าคิดว่ามีตัวชนตัวใหม่เป็นแบบนี้ก็ก็น่าลองนะ เออเนี่ยมะนาวแนะนำอยู่นะมะนาวเนี่ย ติดอมตะให้ทีมสี่วิก็ถือก็ถือว่านานนะครับ แถมถ้าเราใส่ต้าน skill เกินร้อยได้อะคุ้มเลย ตายยากโดนพัดละ ซูเปอร์ครับกลัวป้อมแตกครับจะต้องรีบพัดกลับครับ ช้าไม่ได้ครับ แต่ผมก็ต้องกดทีมออกมาไงเห็นไหมแช่เราที่หน้าป้อมอีกอะ น่าเบื่อมาก แล้วก็ missile ซ้ำด้วยนะ หาเกลี้ยงเลยเห็นปะ อ้าวไม่เหลือเลย แล้วน้ำแข็งมันแป๊บเดียวครับ <laughs> เซ็งชีวิตครับ คือไม่เป็นไรครับ ทีมหลักก็พอชนได้ครับ แล้วเขาก็ตายเยอะด้วย ก็พอจะฆ่าได้บ้างครับ เนี่ยสูตรอมตะอ่างบัฟพลังอะไรเนี่ย ก็ใช้ได้อยู่ครับ คือแนวนี้บริเวณเนี่ยจะตายยากมาก แต่ต้องมีอ่างสักสองสองสองสามตัวจะชัวร์มากเลย แต่ระหว่างนั้นก็มะนาวครับ มันก็ยังอยู่ไง มันก็ยังช่วยบัฟบริเวณนั้นถึงอยู่อยู่ด้วยเหมือนกัน ห้าวิเหลือสี่วิ แต่ก็ยังคุ้มนะ อ่าโอเคครับ ไม่ยากมาก แต่อย่าเผลอ เผลอป้อมแตกได้นะ โอเค แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ